สวัสดีครับ อยู่กับช่องพี่นนท์รถดั้มซิ่งนะครับ อันนี้เราก็รื้อเช็คเจ้า 125 นะครับ เพราะว่าอีก 3 วัน เราจะออกเดินทางไปงานอยู่สระบุรีนะครับ นี่ อันนี้ผมรื้อมาเปลี่ยนประเก็นตีนนะครับ ประเก็นตีนเสื้อมันเหมือนมันแลบนะครับ แล้วน้ำมันมันเยิ้มนะครับ ก็มันไม่รู้ว่าจะหายไหม ถ้าไม่หายก็น่าจะเป็นกับเสื้อนะครับ เนี่ย ต้องเอาไปล้างหรือเปล่า แต่ก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่ครับ ก็มันสะอาดๆ นะครับ อันนี้ลูก 56 มิลนะครับ นี่ อันนี้เบ้าฝา อันนี้ชุดหัวของช่างแฟรงค์นะครับ ช่างแฟรงค์เซอร์เวย์ สั่งมานะครับ ลองดู ก็วิ่งได้นะครับ ขับมันดีนะครับ นี่ ข้อก็เดิมๆ เลยครับ ไม่ได้ถ่วงไม่ได้อะไร โอ้ โอ้ เป็นไรนี่พี่ ร้อนนี่ <laughs> เดินอาบน้ำเสย นี่ เอากาวออกให้เรียบร้อยนะ ต้องสะอาดนะครับ ไม่งั้นไม่อยู่จริงๆ นะครับ แต่ตอนแรกผมคิดว่าผมจะทากาว แต่ผมไม่ทาดีกว่า ผมกลัวไปตันรูน้ำมันเครื่องนะครับ แต่ตามจริงก็ทาได้นะ บางๆ แต่ก็เขาก็มีประเก็นให้แล้ว ไม่ต้องทาก็ได้นะครับ นี่ก็ทำความสะอาดครับ นี่ครับรถเรา อันนี้ไม่ได้ประกอบนะ แล้วก็จะมีลังข้างหลังครับ เดี๋ยวเอาลังมาใส่ให้ดูนะ นี่ครับ ฮะ เล่นสงกรานต์ อ๋อ มาเล่นอยู่สวนยาง นี่ครับ เวลานั่งสองคนมันก็จะพิงได้นะครับ เดี๋ยว ใส่ไงวะ <laughs> ท่านผู้ชม นี่ แล้วก็ยึดน็อตข้างล่าง เอ้า ติ๊กเกอร์หลุด โอ้ บุญบาสออนทัวร์ หลุดได้ไงเนี่ย ไม่เป็นไรนะครับ มีสองแผ่น <laughs> นี่ครับ แล้วก็ใส่ชุดสีเต็มก็จะ ทรงก็จะประมาณนี้ นี่ก็เป็นสปอตไลท์นะครับ นี่ อันนี้เป็นสวิตช์สปอตไลท์จะไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ที่ชาร์จแบตนะครับ เปิดให้ชม นี่ เราจะไปงานสี่ภาคนะครับ ที่ แถวสระบุรีนะครับ แถว น่าจะติดแถวแถวนครนายกนะครับเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับแถวแถวนั้นนะ ก็ใครอยู่แถวนั้นก็แวะทักทายได้นะครับ ผมจะออกเดินทางคืนวันที่ 5นะครับ คืนวันที่ 5นะครับ ก็อาจจะถึงนู่นประมาณเช้าวันที่ 6เพราะว่าก็ไม่ได้ขับเร็วอะไรมากนะครับขับประมาณ 80 ถึง 100นะครับ ก็อาจจะถึงคืนวันที่ 6นะครับเอ้ยก็จะถึงเช้าวันที่ 6ใช่ ก็จะพักผ่อนอยู่ที่นั่นนะครับ แล้วก็เดินทางกลับวันที่ 8นะ วันที่ 7ก็จะไปเที่ยวแถวนครนายกด้วยนะครับ นี่เราก็เซ็ต เครื่องผมจบแล้วนะ เนี่ยผม ไล่จบหมดแล้วนะครับ เนี่ยเหลือแค่ทำให้มันสมบูรณ์นะครับ ทำให้ มันไม่เยิ้มไม่อะไรก็เสร็จแล้วครับ แต่ตอนแรกจริงๆอ่ะผมเอะใจตั้งแต่ประกอบแรกๆแล้ว เพราะว่าประเก็นตัวเนี้ยมันไม่ค่อยดีครับ เนี่ย มันเป็นประเก็นยี่ห้อแบบไม่ค่อยดีอ่ะ ยี่ห้อแบบอย่าไปหาใช้นะครับ ยี่ห้อนี้เดี๋ยวผมไม่บอกชื่อหรอกก็ดูเอาเองนะครับ บางมากนะครับ มันประเก็นแท้มันจะหนากว่านี้นะ อันนี้แค่แกะออกมาก็ขาดแล้วครับ ปกติประเก็นแท้แกะออกมานี่จะติด บางทีก็ติดกับเสื้อเลยนะ หรือไม่ก็ติดกับแข้งเลยนะครับ จะไม่ค่อยขาดนะครับ จะใช้งานได้ดีกว่านะครับ แต่อยู่นี่ไม่มีเทครับ ก็เอาธรรมดามานะครับ นี่ ตัวธรรมดานะครับ ก็เป็นยี่ห้ออะไรเนี่ยสตรอเบอรี่นะครับ ยี่ห้อนี้เคยใช้อยู่ครับ ก็น่าจะดีอยู่นะ แต่ก่อนก็ใช้แต่ยี่ห้อนี้นะครับ คาบูผมนี่ได้ดูครับ N Pro นะครับ นี่ครับ ปากเดิม น่าจะ28นะ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้หมกกรองนะครับ ดูดสดนะครับ กรองนี้ใส่ไว้เฉยๆ สเต็ปเครื่องก็56ล่างเดิมนะครับ คลัตช์ก็สปริงคลัตช์แต่งนะครับ กล่องก็กล่องเดิมตัว R นะครับ กล่องเดิมตัว R แถบแม่เหล็กมันจะสั้นนะ จานไฟนะครับตัว R ก็รอบมันจะสูงกว่าตัว S นะครับ แต่ใจจริงก็อยากได้ตัว S นะครับ แต่หาไม่มีก็เลยได้ตัว R มานะครับ <laughs> โช้คหน้าอะไรแล้วก็เซ็ตเรียบร้อยนะครับ แต่ฝั่งนู้นรู้สึกจะซึม <laughs> นะครับนี่โช้คหลังก็โอเลี้ยงครับ <laughs> บังโซ่ครบๆเหลือชุดโซ่สเตอร์ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้ไล่นะครับ ตอนนี้ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนนะครับ เพราะว่ามีของแล้วก็เปลี่ยนแค่โซ่นะครับ เพราะว่าสเตอร์ผมมีครบหมดแล้วนะครับ เป็น420นะครับนี่ คอท่อก็28นะครับ ยางก็ข้างหน้า225หลัง250นะครับ สเต็ปนี้ยางแบบตัวนี้ก็ขับสบายสุดแล้วนะตั้งแต่ลองมา คือไปได้ทุกที่นะครับวิ่งถนนเรียบก็ดีวิ่งทางลูกรังก็ดีนะครับยางตัวนี้นะครับ ใหม่เกือบทั้งคันนะคันนี้ <laughs> หมดไป คร่าวๆนะประมาณตอนนี้ก็ยังไม่ได้บวกสักทีนะครับว่าหมดเท่าไหร่ก็ประมาณ 20,000 ประมาณ 20,000 นิดๆนะครับตอนนี้นะครับ ทำไมชุดสีนี้มันอยู่อย่างนี้วะเนี่ย โอเคครับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะไม่มีอะไรมากนะครับก็วันนี้ก็ว่าจะไล่เก็บเครื่องแล้วก็ เปลี่ยนหลอดไฟหน้าปัดนะครับหน้าปัดมันติดบางอันติดแค่ไฟเกียร์นอกนั้นก็ไม่ติดซื้อหลอดมาแล้วนะครับจะไล่เปลี่ยนให้ครบนะครับ แล้วก็ จะเช็คพวกระบบไฟแล้วก็ใส่แตรด้วยนะครับแตรยังไม่มีนะตอนนี้เผื่อหมาตัดหน้าอะไรอย่างงี้ไม่มีแตรนะครับ <laughs> นี่เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ด้วยครับ นี่ครับอันนี้ก็เป็นเบรกนะครับ ไม่แท้หรอกนะครับแต่ว่าเป็นงานเทียบนะครับ เป็นนิชชินปั๊มนิชชินตัวนี้จะเป็นมันติดมากับพวกบังลมนะครับ125จานชุดหน้าเป็นของ110นะดุมเป็น110จาน110แต่ว่าโช้คเป็น125นะครับ ท่อก็เป็นชานนะครับแต่ใจจริงๆผมอยากส่งท่อเดิมผ่าแต่ตอนนั้นมันรีบนะครับก็เลยได้ตัวนี้มานะครับก็ วิ่งดีอยู่ครับแต่ก็ เหมือนจะโล่งไปนะเหมือนท้ายไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ นะ ถ้าคนใส่จะรู้ว่า ต้นได้แต่ท้ายไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับ ท้ายจะถ้าไล่ได้ก็เดินนะ แต่ผมไล่ไม่เก่งนะครับ พิกัดก็อยู่ประมาณ120กว่านะครับ GPS นะครับวันนี้ ไม่ถึง130นะครับเพราะว่ารถหนักคนก็หนักนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ